ไม่เสิร์ฟแล้วไมล้ครับไม่เสอร์ฟแล้วกันโบอย่าพี่ก่อนพี่รครับไปแล้วนะครับอันที่ต่อตัดมาคนน้ก็มแบบคอร์เซ็ตมากใช่ก็จริงๆช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขาเพิ่งเป็นดอกไม้ใบก็เลยแบบตัดมาเป็นแค่หน่อยแบบวันนี้ดีใจมากที่ได้มานี่เป็นถือเป็นครั้งที่สองของผมที่ได้ร่วมงานกับเลโก้ไปจะแบยนี้ได้ลองหลายแยไห อาจริงผมแอบซ่อมของในคอลเลกชันอย่างเดียวเลยครับชอบใช่ผมเก่งไงไม่หมาย<ม><ม>ถึงผมชอบชอบชอบการแข่งพันครับตอนนั้นรับโก็ของเร็วก็เส็จแล้วผมก็ชอบเร,เร็วอยู่แต่เร็วแบบผมคือมั่นคงเพราะความแ,แ <c oughs> ม่นยำว็แม่นยำสูงสุดทุกอย่างเต็ม <c oughs> ยังมีมอะไรที่มันโดดเด่นที่เรารู้ว่ามันแบบโดนใ่เราผมว่าไอ้ที่เป็นรถฟอร์มูล่าวันที่เป็นแบบอันที่เป็นไซส์ใหญ่สุดชอบดีเทลมากเลยผมว่าแบบยิ่งยิ่งปีผ่านไปมากขึ้นดีเทลเลโก้มันยิ่งมันขึ้นอ่ะแบบในในในแต่ละชิ้นส่วนมันแบบสวยครับที่บ้านสักคันไหมครับจริง,รงๆมีหลายคันแต่ว่าไม่ใช่ F1 ใช่ต่อต่อต่อ วันเกิดปีนี้ผมยังต่อเลโก้เลยใช่ไหมครับใช่ใช้เวลากันมนานไม่กลับวนแต่ละชิ้นในการต่อมันมันอย่างที่ผมบอกบนเวทีครับว่าจริงๆแล้วอ่ะมันง่ายไอ้มันมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปกันเลยใช่ก็ไม่แล้วแต่แล้วแล้วแต่แบบเพราะว่าชิ้นมันเยอะแค่ไหนแต่เวลาต่อดี่คือแบบต่อก็เดี๋ยวจบหรือว่าไอ้กพักก็เดี๋ยวจบครับจริงเหรอใช่วนเกิดนี่คือใช้เวลากับบันทึกบเวทีใช้เวลาติดตีกับพายที่ต่อกับเลโก้เลยต่อกับแม่นั่งต่อกับแม่สองคน ชั่วโมงเป็นตัวอะไรตัวอะไรจะเราเกิดเราพีนี่ต่อให้เราเกยมือกัต่อช่อดอกกุหลาบให้ตัวเองอไม่เป็นมาเล่นไพ่มาดีคือตอนแรกผมต่อคนเดียวในออฟฟิศแล้วแม่ก็เปิดประตูห้องน้แม่ก็บอกว่าทำอะไรอ่ะแล้วภาพที่เขาเห็นมันเลยเขาต้องถามบางว่าทำอะไรต่อเป็นเพื่อนไหมแต่อีต่อดอกกุหลาบหน่อยเดียวแล้วเป็นช่อน่เลย สิบสองใช่ป่ะสิบสองหรือแปดแถวๆนี้ยก็เป็นโมเมนต์วัเละทายต่อกับแม่ก็แะ่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่บมมีกิจกรรมอะไรอย่างนี้กับแม่มันเป็นยังไงบ้างคือเหมือนวันนั้นผมก็เปิดเปิดไลฟ์มีแบบเข้าดิสคอร์ดค้าไว้คุยกับเพื่อนในเกมใช่ไหมแล้วนั่นแหละมันก็เกิดโมเมนต์เนี้ยผมก็รู้สึกว่าเออ มันก็แปลกดีแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับอย่างแม่เราติดใกับเราไว้แล้วครับพอได้ต่อเรแแม่ผมเป็นแบบผมแหละคือพอได้สัมผัสแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันสนุกดีเนาะหมายถึงว่ามันดูแบบไม่ต้องคิดอะไรอะ่ะแบบอยู่แค่ตรงหน้าแต่ก็ต้องใช้สมาธิใช้สมองพอสมควรนะคิดว่าจะเอาชิ้นไหนมาต่อกับชิ้นไหนอะนไรอย่างเงี้ยต่อผมว่าเดือนนี้ไอตัวหนังสือที่เป็นคู่มือแนะนํามันค่อนข้างละเอียดนี่เหมือนกับว่าผมผมรู้สึกว่า ไม่ต้องกลัวยากเลยปล่อยจอยได้เลยครับที่ต่อฝาคอลเชันนี้กับครับผมก็สำหรับคอลเลคชันพิเศษล่าสุดก็จะเป็นคอลเลคชัน F1 นะครับก็ฝากด้วยผมรู้สึกว่า F1 มันเป็นรถในฝันตั้งแต่เด็กของใครหลายคนแหละเด็กๆก,ก็จะแบบมีความหลงใหลในรถแข่งแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เด็กอีกต่อไปแล้วครับเโลโก้มันเหมาะสำหรับทุกคนเลยเพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต่อเสร็จแล้วจะเอาไปไว้ไหน มันสวยจนคุณอยากเอาไปวางโชว์แน่นอนครับโอเคครับวต่ารณ์เนะจอกันครับเจอกันครับใครลูกค oh. ้านะพีอ๋อเสิร์ฟิ่นกับคุณเจกี้ไอพี่ตอบป้องชนะหนึ่งตอบเอ้ยไม่อินเสิร์ตก่อนเหรอโอเคให้คุณหนึ่งก็อินเสิร์ตไปเราก็ถ่ายไปต่อจะได้จบเั็นกับเพียงล่ะพี่ตอบครับเพียงนะหนึ่งสองนี่กินหนึ่งสองเฮ้ คุณพามาต่อเรียบร้อยกับคุณะคุณพี่ก้อตอันนี้นำประวนนำประวันนำระทู่ไทไมได้อันน้ำประทูมาเร็วๆ